ฟลุค เกริกพลลุ้นจนเครียด ผลตรวจโควิดรอบ 3 นาตาลี น้องนาตาชา ภายหลังจากที่ฟลุค เกริกพลแจ้งข่าวว่าติดโควิด-19 หลังจากตรวจรอบที่ 3 โดยหลายๆคนก็อดที่จะเป็นห่วงไม่ได้ เพราะภรรยาสาวลี นาตาลีเพิ่งคลอดลูกสาว น้องนาตาชาได้เพียง 10 วัน และหลังจากนั้นก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ส่วนคุณแม่และลูกสาวก็ต้องแยกกันชั่วคราวเช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้ก็เบาใจไปได้หน่อยเมื่อผลตรวจรอบแรกและรอบที่2 ทั้งคู่ออกมาเป็นลบ และล่าสุดนับว่าเป็นข่าวดีอีกครั้ง เมื่อผลตรวจในรอบที่ 3 ของหนูน้อยนาตาชาออกมาแล้ว พบว่าเป็นลบ ทำเอาคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ยิ้มแฮปปี้สุดๆ ส่วนผลตรวจรอบที่ 3 ของนาตาลียังต้องลุ้นกันต่อไป โดยสาวนาตาลีได้เผยภาพของลูกสาวพร้อมระบุข้อความว่าเข้าไปเจอหนูน้อยนาตาชา ท่านี้หนูจะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะทุกคนหนูเป็นซุปเปอร์เกิร์ล ผลรอบสุดท้ายออกมาแล้วว่าหนูไม่ติดโควิดค่ะ หนูปลอดภัยแล้วใช่ไหมลูก หนูแข็งแรงมากมายเลย ดีใจกับข่าวนี้สุดปาฏิหาริย์มีจริง วันนี้หนูอายุ 22 วัน หนัก 3,760 แล้วค่ะ ส่วนตัวแม่ถ้าตรวจรอบสุดท้ายแล้วผลออกมาเป็นลบคือไม่ติด ก็จะไม่ต้องใส่ชุดนี้มาเจอหนู จะได้กอดฟัดเต็มๆสักที รอคอยวันนั้นเลยค่ะ ส่วนดังพ่อฟลุคก่อนหน้านี้ก็เครียดไม่น้อย แต่เบาใจเมื่อทราบผลของลูกสาว หนูตรวจโควิดรอบ 3 แล้ว เป็นซูเปอร์เกิร์ลไม่ติดโควิดค่ะ หนูนาตาชาผู้พิชิตโควิด นอนกอดคุณพ่อหลายวันหลายคืนแต่ไม่ติดค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ